สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ามื้อนี้โบกุ้งออนทัวร์จะพาพี่น้องไปเที่ยวกันจ้ะพี่น้องไปวัดเนาะจ้ะเนาะไปวัดกันจ้าไปเจอกันที่วัดเลยจ้า นี่นะจ้าฮอดแม่น้ำบางปะกงบ่เอิ้น
ใช่แล้ว
ถึงบางปะกงแล้วจ้ะพี่น้องเส้นทางไปวัดสมานจ้ะพี่น้องใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้วใกล้สิฮอดแล้วเนาะไปจ้าทางเข้าจ้ะโอ้ยทางเข้าก็
กำลังสร้าง
อุ้ยรถติดเด้อพี่น้อง
ติดครับตอนนี้
รถหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้มันเป็นวันหยุดนำล่ะมาจ้ะอ๋อเพื่อจะไปฮอดวัดไปเจอกันอยู่วัดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะกุ้งโบ
นะ
ผักถูกไอ้เนาะมาถึงแล้วจ้ะพี่น้องมาถึงแล้วจ้ะคนหลายหลายบ่แน่ย่างเบิ่งของกินกับพี่น้องหิวข้าวหิวข้าววัดสมานไปเบิ่งข้าวจี่จ้ะพี่น้องไปกินข้าวจี่ว้ายขนมตาลอืมว้าวได้ข้าวจี่จ้ะพี่น้องรองท้องก่อนจ้ะหิวข้าวจี่อย่างแบบโอ๊ยหมดมันบ่สะท้อนแสงฮะ
นั่งตรงไหนได้บ้างเนี่ย
ออกทางโน้นไงมาแซ่บอยู่จ้ะพี่น้องสิบบาทจ้ะคนหลายหลายจ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ต้องแวะไหว้แต่ละจุดไปก่อนจ้ะพี่น้องจักสิไปฮอดอยู่บ่เด้อไอ้เขาเอิ้นที่ว่าเป็นดอกบัวไอ้กลางแม่น้ำพี่น้องคนหลายคักเบิ่งแหน่จ้ะมาจ้ะไหว้พระก่อนจ้ะพี่น้องขอเลขขอเบอร์เนาะพี่น้องเนาะขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ สิพูดถึงพี่น้องคนจ้ะพี่น้อง อือหือ
เห็นดีของเด่น
ฮะ
นี่ว่าไปดูผักไหม
ขากลับก่อนก็ได้ เราเดินไปหาไอ้นี่ก่อน
น้องเหนียวเอาไหม
โอ้ยผักกระทูถูกมันในกำละสิบบาทพี่น้องเอ้ย
วันนี้ว่า
ห้าบาทสิบบาท เนาะ เดินดูไปข้างบน หือ เอิ้นพระไอ้หยังช้างสามเศียรเหรอ
มันให้นางเลยพี่ยังว่า
ฮึโบ
ใช่
ศาลาบูชาพระราหู หนังกรอบ พี่น้อง คนหลายคักพี่น้องเอ้ย ไป ไปไปไหว้พระนำกันเด้อจ้า เอาบุญมาฝากจ้ะพี่น้อง ว้ายพี่น้อง ประทับพญาเต่าเรือนพี่น้อง ยกมือ เต่า ว้าย อุ้ยเต่า เต่ากระต่าย อุ้ยเต่า ฮะ กระต่ายไปไหนนี่เห็นแต่เต่านี่
นี่
เต่าจ้ะพี่น้องเต่า
ต่ายมันเข้าไปนอนมั้ง
<laughs> <laughs> เออเราเดินเราไม่ได้เดินมาฝั่งนี้เนาะ
อืม เดินอยู่แต่เราเดินอ้อมไปคนละทางกันเลยนะ โอ้
นี่หน้าตาเหมือนใครเลยเนี่ยหน้าตาเหมือนพ่อปะยะ ปะยะโอ้โอ้หน้าตาเหมือนพ่อมากพูด ลิง
ยอดไทยประดิษฐ์
ใครผลิต
ยางนอกทั้งนั้น
ยางเหรอ
อืมยางมอไซค์เรา
เอายางผลิตอ๋อ
แต่ทำด้วยโครงเหล็กด้วย
อืมใช่ใช่เขายางทำ
อ่ะเอาขยะไปเลี้ยง
ทำเป็นลิงได้เลยพี่น้อง
เอาขยะไปเลี้ยง
เขาเฮ็ดดีคักพี่น้องมึงเนี่ย <laughs> เฮ้ยน่าจะ <laughs> ว้าย บอตัวนี้เขาเรียกอะไร นี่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  อะไรนะ เดอะฮัก <laughs> จะเขาเอิญจังนั้นดอกพี่น้องเอิญมาเป็นด้วยกัน ว้า
ไปฮัลโหล ไปฮัลโหล
โวยยา ว้า บรรยากาศ คนหลายแห่งจ้ะพี่น้อง พากันไปไหนอ่ะ มันนั่งเล่นนะนี่ร่มๆทำไมเนี่ย แดดค่ะพี่น้อง พญานาคจ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกบัวสวยแฮงพี่น้องมึงเนี่ย